ตอนที่ 22 ความจริงจากอดีต ความสยดสยองแล่นปราดเข้าสู่ขั้วหัวใจ จนฉันแทบหยุดหายใจ ฉันถอยกรูดหนีไปกับพื้น จนหลังชนกำแพงเย็นเฉียบ มือรีบคว้าโทรศัพท์มือถือขึ้นมา ค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับโกดังแห่งนี้อย่างบ้าคลั่ง นิ้วที่ลอกเป็นขุยของฉันไถหน้าจอเร็วระรัวด้วยความหวาดผวา โกดังหมายเลข 13 โรงงานร้าง ประวัติ ฆาตกรรม สัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ติดๆดับๆ ยิ่งทำให้ฉันร้อนรนจนแทบบ้า จนกระทั่งหน้าจอโหลดเสร็จ แสดงผลกระทู้เก่าในเว็บบอร์ดลึกลับเมื่อ 10 ปีก่อน เปิดตำนานโรงงานนรกชานเมือง ใครเคยได้ยินบ้าง ฉันไล่สายตาอ่านเนื้อหาในข่าว รายละเอียดที่ทำให้ขนหัวลุกชัน เจ้าของโรงงานเป็นพวกคลั่งไสยศาสตร์ แอบจ้างหมอผีเขมรมาทำพิธีลงของ เพื่อให้ค้าขายดี โดยเชื่อเคล็ดลับวิชานางกวักกินคน หมอผีจะใช้ชิ้นส่วนนิ้วมือของคนงานหญิงต่างด้าว ที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเครื่องจักรหนีบ เพื่อให้ผีใช้นิ้วนั้น กวักเรียกลูกค้า ว่ากันว่าวิญญาณเฮี้ยนมากจนสุดท้าย เจ้าของคุมไม่อยู่ คนงานเริ่มตายปริศนาทีละคน เจ้าของจึงต้องจ้างหมอมาสะกดวิญญาณขังไว้ในหุ่น แล้วปิดตายโรงงานหนีไป